ทำไมการเลิกจ้างถึงมาตกที่ฉัน
落到我身上。
ไอ้ตอนนี้แม้แต่เงินจ่ายค่าเช่าบ้านก็ไม่มีแล้ว อีกไม่กี่วันจริงๆจะต้องออกไปนอนข้างถนนแล้ว
出去睡大街了。
ยากลำบากกว่าจะเก็บเงินได้บ้าง เตรียมลงทุนซื้อทองคำสักหน่อย โลภราคาถูกที่ร้านเล็กข้างทาง ซื้อถั่วทองเล็กๆ ผลคือโดนหลอก นี่มันแค่ถั่วเหลือง ไอ้ใครจะโชคร้ายไปกว่าฉันอีก ยินดีด้วยเจ้าของระบบเชื่อมต่อสำเร็จ ระบบอัปเกรดทุกสิ่ง เจ้าของระบบสามารถทำได้ทุกวัน อัปเกรดสิ่งของที่ตนเป็นเจ้าของ หลังจากอัปเกรดสำเร็จ จะได้รับเพิ่มเติม สิ่งที่มีค่ามากกว่าสิ่งของเดิม ระบบที่สามารถอัปเกรดสิ่งของ ระบบนี้มันมีความสามารถขนาดนี้จริงหรือ ลองดูแล้วจะรู้ ระบบอัปเกรดถั่วเหลืองนี้ให้เป็นทองคำ ยินดีด้วยเจ้าของระบบอัปเกรดสำเร็จในวันนี้ หลังจากอัปเกรดได้รับทองก้อนหนึ่ง โอ้ฉันนี่มันเปลี่ยนถั่วให้เป็นทองได้เหรอ ถึงกับสามารถ อัปเกรดเป็นทองก้อนใหญ่ขนาดนี้ นี่น่าจะหนักประมาณ3 กิโลกรัมใช่ไหม ตอนนี้จริงๆรวยแล้ว ฉันต้องดูว่าทองก้อนนี้เป็นของจริงหรือเปล่า สวัสดีครับผมมาที่นี่เพื่อแลกของสักอย่าง
先生，
คุณครับ
请问您要兑什么东西啊？
ขอถามหน่อยว่าคุณต้องการแลกอะไรครับ ทองคำแท่งหนึ่ง คุณครับผมให้คุณ
先生，我给您这个金砖的预估回收价是50万，您觉得怎么样？
ราคาประเมินการคืนทองคำแท่งนี้คือ 5 ล้าน คุณคิดว่าเป็นยังไงครับ5 ล้านเหรอ คุณครับ
先生，
ถ้าเราสามารถแลกข้อมูลติดต่อกันได้
咱们要是能加个联系方式的话，
งั้นผมจะเสนอให้คุณ2
那我
ล้าน
给您提到200万，
ราคานี้ยุติธรรมแน่นอน
这个价格绝对公道。
ฟุต
我只是想跟先生交个朋友。
ผมแค่ต้องการเป็นเพื่อนกับคุณครับ 2 ล้าน ราคานี้ถูกมาก คนโง่เท่านั้นที่จะไม่เอา แน่นอนครับผมชื่อกูหยวน เว้ย ผมชื่อซูเหมิงเฉียน
你叫我小千就行了。
เรียกผมว่าเสี่ยวเฉียนก็ได้ครับ
这200 万我已经给你转过去了，
2 ล้านนี้ ผมได้โอนให้คุณเรียบร้อยแล้ว ถ้าในอนาคตมีปัญหาอะไร
以后要是有什么问题，可以随时联系我。
สามารถติดต่อผมได้ตลอดเวลา ดีครับ
顾先生
คุณกูเป็นใครกันแน่ครับ
到底是什么来头啊？
ทำไมถึงสามารถหยิบทองคำแท่งออกมาได้ง่ายๆแบบนี้
随随便便就能出金砖呢？
ตอนนี้มีเงินในมือแล้ว ก็ควรกลับบ้านไปดูบ้าง แวะไปดูบ้านเก่าที่บ้านเกิดด้วย จะสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ขนาดไหน แม่กับพ่อผมกลับมาแล้ว กลับบ้านก็กลับบ้าน ใช้เงินฟุ่มเฟือยทำไม ลูกชายกลับมาแล้วไม่บอกล่วงหน้าหน่อยเหรอ ฉันกับพ่อของเธอทำอาหารที่เธอชอบให้ แม่ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้น เธอทำอะไรอยู่เหรอ ฉันชอบกินทุกอย่าง ดีๆเข้าไปในบ้านพักผ่อนเธอ คุณพ่อ เธอรีบไปตลาดซื้อผักหน่อย ดีๆ เธอบอกว่านี่มันดีอยู่แล้ว ทำไมลูกชายถึงกลับจากเมือง คงไม่เกิดเรื่องอะไรใช่ไหม เดี๋ยวตอนกินข้าวฉันจะถามเขา ฉันไปซื้อผักก่อนนะ ดี มามามาลูกชายกินให้เยอะๆ เธอดูสิออกไปนานขนาดนี้ผอมลงแล้ว เสี่ยวหยวน ครั้งนี้กลับบ้านเตรียมอยู่กี่วัน ที่บริษัทเป็นยังไงบ้าง พ่อแม่ จริงๆแล้วฉันลาออกแล้ว ตอนนี้ลงทุนทำเงินเล็กน้อย งานที่ดีแบบนี้ จะบอกว่าไม่ทำก็ไม่ทำเลยเหรอ เธอทำผิดอะไรในบริษัทหรือเปล่า ทำผิดอะไร ใช่แล้วเสี่ยวหยวน ลงทุนแล้วจะได้เงินสักเท่าไหร่ บางทีอาจจะทำงานหนักแต่ไม่ได้อะไรเลยก็ได้ ทำงานหาเงินมันมั่นคงกว่า พ่อ ช่วงนี้ฉันทำเงินได้2 ล้านแล้ว ในบัตรนี้นะ มี50,000 เป็นเงินใช้จ่ายของพวกคุณ พวกคุณสบายใจได้ นี่คือเงินที่ลูกทำได้ เป็นเงินที่ได้มาอย่างสะอาด ต่อไปเราจะใช้ชีวิตกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เท่าไหร่2 ล้าน ต้องทำงานนานแค่ไหน ถึงจะได้เงินมากขนาดนี้ พ่อแม่ รออีกสักพัก ฉันจะพาพวกคุณไปอยู่ในเมือง ถึงตอนนั้นเราจะไปเที่ยวที่ไหน ก็ไปที่นั่นเลย กินข้าวข้าว แม่ไว้ใจฉันมากเกินไปแล้ว เช้าตรู่ก็ให้ทะเบียนบ้านกับฉันแล้ว ยังโอนบ้านให้ฉันแบบลับๆ พ่อแม่ ฉันจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังแน่นอน ระบบฉันต้องการอัปเกรดบ้านหลังนี้ มันคือบ้านในหลงหวันหยวน ตามที่บอกกันว่าโครงการนี้เป็นสถานที่ที่ลึกลับที่สุดในหยานตู ทั้งโครงการมีเพียง10ครอบครัวเท่านั้น ทุกครัวเรือนล้วนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในหยานตู ชุดนี้ที่อยู่ในมือฉัน กลับเป็นอาคารที่ดีที่สุดในหลงหวันหยวน 001 ครัวเรือน ระบบนี้แข็งแกร่งเกินไปแล้ว พ่อฉันไม่ได้ให้เงินคุณเมื่อวานนี้เหรอ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่อีก ทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ ฉันกับแม่ของคุณ ก็ไม่มีเวลาว่างเลย คุณดูที่ดินแปลงนี้สิ ถ้าไม่ปลูกอะไรเลย นั่นมันน่าเสียดายมาก เฮ้อ พ่อ ข้างล่างนี้ดูเหมือนมีอะไรบางอย่าง จริงเหรอ ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ตอนที่คุณปู่จากไป ท่านบอกว่าได้ทิ้งสมบัติไว้ให้ที่บ้าน ท่านตอนนั้นเป็นโรคสมองเสื่อมแล้ว พวกเราทุกคนคิดว่าท่านพูดเพ้อเจ้อ ไม่ได้คิดจริงจัง ไม่คิดเลยว่าคุณจะขุดมันออกมาได้ ไม่คิดเลยว่าคุณปู่ ท่านได้ทิ้งสมบัติไว้ให้เรา พ่ออย่าหมุนอีกเลย ถ้าคุณหมุนอีกฉันจะเวียนหัวแล้วนะ โอ้ เสี่ยวหยวนนี่มันกล่องสมบัติเลยนะ ฉันจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไง พ่อ โรงรับจำนำรับทุกอย่าง บางทีอาจจะสามารถตรวจสอบของมีค่าได้ พรุ่งนี้เราไปที่ร้านจำนำด้วยกัน ไม่คิดเลยว่าคุณปู่จะอ่านหนังสือไม่เป็นเลย กลับเก็บของมีค่ามากมายขนาดนี้ ดูเหมือนว่าจะมีมูลค่ามากพอสมควรนะ ยังมีเหรียญทองแดงอีกมากมาย น่าจะมีมูลค่ามากพอสมควรเช่นกัน ไม่ถูกต้อง ทำไมบนเครื่องปั้นดินเผานี้ถึงมีตัวอักษรอยู่ล่ะ การทำซ้ำระดับสูง กรุณาอย่าขาย สิ่งนี้เป็นของปลอม คุณปู่จริงๆแล้วประสบปัญหาจากการไม่มีการศึกษา แค่ของชิ้นนี้ ของชิ้นนี้ไม่ต้องเข้าไปในร้านจำนำเลย ควรจะไปที่สถานที่ทิ้งขยะเลย ดูเหมือนว่าเหรียญทองแดงนี้ก็น่าจะเป็นของปลอม วันนี้ใช้จำนวนการอัปเกรดหมดแล้ว อุ๊ยต้องรอจนถึงพรุ่งนี้แล้ว ในที่สุดก็สามารถอัปเกรดได้แล้ว ไม่รู้ว่าหลังจากระบบอัปเกรดแล้ว ของปลอมนี้จะกลายเป็นแบบไหน จริงๆแล้วตั้งตารอมาก ระบบอัปเกรดโบราณวัตถุนี้ ขอแสดงความยินดีเจ้าของวันนี้อัปเกรดสำเร็จ หลังจากอัปเกรดได้รับของสะสมระดับมรดกชาติ1ชิ้น นี่มันเป็นของสะสมระดับมรดกชาติจริงๆด้วย นี่ต้องมีมูลค่าเท่าไหร่กันนะ บ้านเราจะรวยแล้ว เสี่ยวหยวนเธอจัดของเรียบร้อยหรือยัง ฉันได้คุยกับแม่เธอแล้ว วันนี้เราสองคนจะไปจำนำของเก่า เธอรีบจัดของให้เรียบร้อยนะ คุณกูทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เจอกันอีกแล้ว วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อเตรียมจำนำของสักหน่อย ไม่รู้ว่าจะสะดวกหรือเปล่า ถ้าสะดวกก็เชิญนั่งก่อน ท่านนี้คือคุณลุงใช่ไหม พวกคุณพักก่อนนะ ฉันจะไปชงชาให้พวกคุณ หนู ไม่ต้องเกรงใจ มาช่วยเราดูของก็พอแล้ว นี่คือเหรียญจำนำสมัยราชวงศ์
镇库币啊！
ไม่ผิดแน่ ไม่คิดเลย เหรียญโบราณที่คุณปู่ทิ้งไว้เป็นของจริง ตอนนั้นเหรียญจำนำออกมาเพียงช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็ถูกสั่งทำลายอย่างเป็นทางการ ทุกเหรียญล้วนมีค่าอย่างมาก หนูหมายถึงแผ่นทองแดงนี้มีค่าใช่ไหม ใช่เลยค่ะคุณลุง สามเหรียญนี้ประมาณการ ก็สามารถขายได้ถึง10 ล้าน อะไรนะ แผ่นทองแดง3แผ่นนี้ สามารถขายได้10 ล้าน คุณกู เหรียญทองแดงเหล่านี้คุณตั้งใจจะจำนำทั้งหมดหรือเปล่า ใช่แล้วฉันนำมาที่นี่ในครั้งนี้ แค่ต้องการให้คุณดูสักหน่อย สิ่งเหล่านี้มีค่าเท่าไหร่ ที่นี่มีเหรียญทองแดงทั้งหมด 96 เหรียญ รวมเหรียญโบราณทั้งหมด รวมทั้งหมดเป็น 23 ล้าน ราคานี้แน่นอนว่าเป็นราคาสูงสุดในตลาด ฮ่าฮ่าลุงคุณสบายใจได้ บัตรใบนี้มี 23 ล้าน ร้านจำนำของครอบครัวสู่ทำธุรกิจมาหลายสิบปี ขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือ เหรียญโบราณเหล่านี้มีค่าจริงๆตามราคานี้ ฉันเชื่อในเสี่ยวเฉียน ครั้งนี้จริงๆต้องรบกวนคุณแล้ว คุณกู นี่คือสิ่งที่เราควรทำ ร้านจำนำของเราก็คือเปิดทำการค้า แค่หวังว่าคุณกูจะมีสิ่งดีๆอื่นๆ กลับมาที่ร้านจำนำของเราได้เลย นั่นคือมากกว่า 20 ล้าน คนจำนวนมากใช้ชีวิตทั้งชีวิตก็หาเงินไม่ได้ขนาดนั้น ทำไมคุณกูถึงไม่ตื่นเต้นเลย แน่นอนว่าคุณกูไม่ใช่คนง่ายๆ พอดีว่าฉันในครั้งนี้ยังนำของโบราณอีกชิ้นมาด้วย ต้องการให้คุณช่วยดูให้หน่อย คุณกู คุณสบายใจเถอะ ฉันติดตามคุณปู่มาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นสมบัติอะไร ฉันมองแค่ครั้งเดียวก็รู้ นี่ มันเป็นไปไม่ได้ เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่
怎么会出现在这里？
คุณกู สมบัตินี้ ฉันไม่สามารถยืนยันได้จริงๆ เสี่ยวเฉียนคุณพูดอะไร นี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ตำรับมังกรและนกฟีนิกซ์นี้มีที่มาอย่างไร ตามตำนานกล่าวว่าเป็นของที่สั่งให้ช่างฝีมือทั่วแผ่นดินร่วมกันหล่อขึ้น ในสมัยนั้นเป็นเครื่องมือสำคัญของชาติ ใช้ในการควบคุมโชคชะตาของราชวงศ์ น่าเสียดายที่ต่อมามีไฟไหม้ครั้งใหญ่ ทำให้นี้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ถ้าสิ่งนี้ที่อยู่ตรงหน้าจริง มันต้องเป็นวัตถุโบราณระดับมรดกของชาติอย่างไม่ต้องสงสัย เด็กสาว คุณบอกหน่อยว่านี้จริงหรือปลอม คุณกู ข้อมูลเกี่ยวกับมีน้อยมาก
实在太少了。
ตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถยืนยันความจริงของมันได้
它的真假。
คุณกูรอฉันสักครู่ได้ไหม ฉันจะไปเรียกคุณปู่มา เขาต้องสามารถมองออกได้แน่นอน อันนี้มันคือมังกรและนกฟีนิกซ์หรือเปล่า เสี่ยวหยวนเธอพูดถึงก้อนเหล็กนี้ มันจะเป็นสมบัติของชาติจริงๆเหรอ พ่อสบายใจได้ มังกรและนกฟีนิกซ์นี้สมควรแล้ว เจ้าหนูพูดจาใหญ่โตจริงๆ สมบัติของชาติไม่ใช่ของเก่าๆเสียหาย สามารถเป็นได้ เซียวเฉียง มังกรและนกฟีนิกซ์นั้นมีอยู่แค่ในตำราโบราณ มีการบรรยายไว้เพียงไม่กี่คำ ไม่ชัดเจนว่าจริงหรือเท็จ กลับไปแล้วจะลงโทษให้เธอคัดลอกบันทึกการตรวจสอบสมบัติมาหลายๆรอบ ได้ยินมานานแล้วว่าอาจารย์ซูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบสมบัติ วันนี้ได้พบ ฉันกลับรู้สึกว่าแค่มีชื่อเสียงเท่านั้น เจ้าหนูเธอพูดแบบนี้ได้ยังไง การตรวจสอบสมบัติ แน่นอนว่าต้องเห็นของจริงถึงจะรู้ เธอยังไม่เห็นสมบัติเลยกลับบอกว่าเป็นของปลอม ฉันพูดไม่ถูกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหนูดีการตรวจสอบสมบัติจริงๆต้องดูสมบัติ แต่การพบมังกรและนกฟีนิกซ์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้านี่เป็นของแท้ งั้นเจ้าหนูเธอจะไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินตลอดชีวิต เด็กน้อยฉันมีหลักการในการตรวจสอบของมีค่า ถ้ามันเป็นของปลอม ฉันจะทุบมันให้แตกตรงนั้นเลย เพื่อไม่ให้มันไหลออกไปทำร้ายคนอื่น เธอต้องคิดให้ดีนะ เซียวหยวนเธอรู้ไหมคุณปู่ของเธออ่านหนังสือไม่ออกเลย ถ้าของที่เหลืออยู่เป็นของปลอมจะทำอย่างไร ไม่อย่างนั้นเรารีบไปกันเถอะ ยังไงก็ต้องเป็นพ่อที่เข้าใจคุณปู่ แต่หลังจากการอัปเกรดระบบ ตอนนี้นั้นเป็นของจริงแน่นอน พ่อท่านสบายใจได้ เมื่อพูดตกลงกันแล้ว วันนี้ฉันจะดูสิ่งนี้ มันมีที่มาที่ไปอย่างไร คุณกู คุณปู่ของฉันพูดแบบนี้เสมอ
就是这个样子，
เธออย่าคิดมากนะ เซียวเฉียนเธอไม่ต้องกังวล ฉันกลับรู้สึกว่าคุณสู่เป็นคนที่มีจิตวิญญาณ จริงๆ ประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องจริงนะ นั้นมีอยู่จริง จริงๆ นั้นมีอยู่จริง คุณกูเสี่ยวหยวน เธอพูดถูกนะ นี้เป็นของสะสมระดับมรดกชาติที่คู่ควรจริงๆ เมื่อกี้ฉันพูดไม่ถูก ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้ ฉันยังสามารถตรวจสอบด้วยมือของตัวเอง ของสะสมระดับนี้ คุณซูยังมีใจอยากตรวจสอบของสะสม ฉันจะไปโทษคุณได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นของสะสมชิ้นนี้ เป็นเตาเหล็กมังกรและนกฟีนิกซ์ที่แท้จริง ก็หมายความว่าบันทึกในโบราณคดี ที่บันทึกไว้ทั้งหมดเป็นความจริง ประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้นล้วนมีอยู่จริง ถ้าอย่างนั้นเตาเหล็กมังกรและนกฟีนิกซ์นี้ มีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ เตาเหล็กมังกรและนกฟีนิกซ์นี้ เป็นพยานแห่งประวัติศาสตร์ เป็นหลักฐานของอารยธรรมของเรา สมบัติของชาติแบบนี้ จะใช้เงินมาวัดได้อย่างไร พูดว่าเป็นสมบัติที่ไม่มีราคา ยังรู้สึกว่าน้อยไป ถ้าคุณกูคิดจะขาย ฉันสามารถติดต่อกับตระกูลใหญ่ในเกียวโต จัดการประมูลเฉพาะกิจ ฉันกล้าพูดว่าราคาที่มันจะประมูลได้ จะต้องทำลายสถิติแน่นอน ถ้าอย่างนั้นมันมีค่าอย่างนี้ ก็ไม่ต้องจัดการประมูลแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันมีค่าอย่างนี้ ก็ไม่ต้องจัดการประมูลแล้ว ฉันตั้งใจ บริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ของล้ำค่าระดับนี้ ควรให้คนมากขึ้นได้เห็น จำได้ คุณกู คุณกำลังล้อเล่นอยู่หรือ คุณรู้ไหมว่าถ้ามันถูกประมูล จะมีมูลค่าเท่าไหร่ นั่นคือจำนวนที่มหาศาล พี่กู คุณพูดจริงเหรอ ต้องบริจาคโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเหรอ เซียวเฉียนคุณไม่เคยพูดเหรอ มันเป็นตัวแทนของประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่ง ถ้าเป็นประวัติศาสตร์ ก็ไม่ควรนำมาแลกเป็นเงิน ต้องให้คนมากขึ้นจำได้ เรื่องราวในอดีตนี้ถึงจะถูกต้อง พ่อคุณคิดว่าไง เด็กดี คุณคิดแบบนี้ถูกต้องแล้ว ของชิ้นนี้ถ้าขายได้จะได้เงินไม่น้อย แต่เงินสามารถหาได้เรื่อยๆ แต่โบราณวัตถุต้องอยู่ในที่ที่ควรอยู่ ของที่มีค่าเช่นนี้ ถ้ามันเกิดเสียหายอยู่ในมือเรา เราไม่สามารถรับผิดชอบเรื่องนี้ได้ คุณสู่ ขั้นตอนการบริจาคที่เฉพาะเจาะจงนี้ ต้องรบกวนคุณแล้ว คุณกู ไม่คิดเลยว่าฉันจะคิดแคบ คุณสบายใจได้ ขั้นตอนที่เหลือ จะอยู่ในความรับผิดชอบของครอบครัวสู่ นี่คือสัญลักษณ์ของครอบครัวสู่ ในอนาคตของคุณกูเสี่ยวอยู่ หากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลสู่ เห็นหยกเหมือนเห็นฉัน ทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลสู่ เห็นหยกเหมือนเห็นฉัน ขอบคุณคุณซูสำหรับความปรารถนาดี ฉันจะรับหยกนี้ไว้ พ่อ วันนี้ฉันได้บริจาคของเก่าที่บ้าน ท่านจะไม่โกรธฉันใช่ไหม พ่อจะไปโกรธเธอทำไม ของชิ้นนี้ถ้าขายได้ก็แลกเงินได้ แต่เงินมันไม่สำคัญเท่ากับความสบายใจ อีกอย่าง เงินสามารถหาใหม่ได้ แต่สมบัติของชาติควรกลับคืนสู่ประเทศ ขอบคุณพ่อ ถึงแม้จะไม่ขายของเก่าชิ้นนี้ ฉันก็จะทำให้ท่านและแม่ มีชีวิตที่ดี พี่กู เตาเหล็กมังกรและนกฟีนิกซ์นี้ จะให้ร้านของเราดูแลก่อน รอจนกระทั่งเสร็จสิ้นกระบวนการบริจาค แล้วค่อยส่งมอบให้พิพิธภัณฑ์ นี่คือข้อตกลงการดูแล ท่านลองดูถ้าไม่มีปัญหา ก็แค่เซ็นชื่อที่นี่ก็พอ คุณสู่ งั้นฉันจะไม่รบกวนแล้ว นี่คือที่อยู่และข้อมูลติดต่อของฉัน ถ้ามีเรื่องอะไรติดต่อฉันได้เลย ไปแล้ว วันนี้นะ กลับทำให้เด็กคนนี้ สอนบทเรียนให้ฉัน คุณกูเสี่ยวหยวนคนนี้ เป็นคนที่น่าทึ่งมาก ห้องหมายเลข1ที่หลงหวาน ลูกชาย พ่อเคยกังวลเกี่ยวกับคุณเสมอ กลัวว่าคุณจะเดินทางผิดเพราะเงิน วันนี้พ่อเห็นแล้ว พ่อก็รู้สึกสบายใจอย่างเต็มที่ พ่อและแม่ ก็ให้วางใจเถอะ ต่อไปไม่ต้องกังวลเรื่องเงินแล้ว พวกคุณก็ควรจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบ้าง ลูกคนนี้ใช้เงินฟุ่มเฟือย พ่อจะเก็บเงินเหล่านี้ไว้ให้คุณก่อน เดี๋ยว พ่อจะโอน5 ล้านให้คุณ พอใช้จ่ายได้ ถ้าขาดเงินอีกค่อยบอกพ่อนะ พ่อจะโอนให้คุณอีก พ่อไม่ต้องให้ผมจริงๆ ท่านและแม่ ไม่ใช่ท่านกับแม่อยากไปเที่ยวอยู่ตลอดเหรอ เงินนี้ให้พวกท่านถือไว้ อยากกินอะไรระหว่างทางก็ซื้อเถอะ อย่าประหยัดเลย ผู้ชายจะไม่มีเงินได้อย่างไร เงินที่เหลือพ่อจะเก็บไว้ให้คุณ เก็บไว้ใช้แต่งงาน สบายใจเถอะ พ่อแม่จะดูแลให้คุณ เมื่อคุณต้องการใช้ ทุกบาททุกสตางค์เป็นของคุณ มีระบบอัปเกรดทุกสิ่งทุกอย่าง อยากได้เงินเท่าไหร่ไม่มี เงินเหล่านี้ยังไม่ดีเท่าให้พ่อแม่ถือ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เงินนี้พ่อให้พวกคุณ เป็นเงินสำหรับการท่องเที่ยว ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องของผมหรอก ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอ อุ้ยคุณเสี่ยวหยวน ตอนนี้บ้านเรามีเงินแล้ว ผมกับแม่คุณ ใช้โอกาสที่ร่างกายยังแข็งแรง จริงๆ แล้วควรออกไปเที่ยวบ้าง ตอนนี้ผมจะกลับบ้าน บอกข่าวดีนี้ให้แม่คุณด้วย อ่ะ คุณรออยู่ที่นี่นะ ข่าวการบริจาคใช่ไหม กูหยวนจริงๆคือคุณเหรอ กูหยวนคุณไม่มีจิตใจเลย ถึงกับไม่รู้จักเพื่อนร่วมชั้นมัธยมปลายเลยเหรอ คุณคือจางเสี่ยวฝน
张小雨，
ถือว่าคุณยังมีความจำอยู่บ้าง เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปมากไหม ตอนมัธยมปลาย จางเสี่ยวฝนมักจะแอบยัดขนมปังเข้าไปในช่องโต๊ะของผม ในฤดูหนาวยังจะแบ่งเครื่องทำความร้อนให้ผมครึ่งหนึ่ง ตอนนั้นบ้านเราจน มักจะก้มหน้าลงไม่กล้ามองเธอ ตอนนี้คิดดูแล้ว ถ้าตอนนั้นกล้าหน่อย อาจจะ การเปลี่ยนแปลงมันจริงๆใหญ่โต เอ๊ะฉันจำได้ว่าตอนมัธยม ค่อนข้างขี้อาย ตอนนี้ฉันแทบไม่กล้ารับรู้เลย ผู้หญิงโตขึ้นก็เปลี่ยนแปลง แต่คุณนี่คล้ายกับที่ฉันจำได้ ว่าแต่ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ บอกคุณแล้วนะ พี่สาวตอนนี้เป็นผู้สตรีมแล้ว มีแฟนคลับหลายหมื่นคนเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลย จริงๆไม่เคยคิดมาก่อน ตอนนี้คุณกลายเป็นผู้สตรีมแล้ว ฉันเหรอ ก็แค่ทำการลงทุนเล็กน้อย หาเลี้ยงชีพ โอ้งั้นฉันควรจะเรียกคุณว่าคุณใหญ่แล้ว อย่ามาล้อเล่นกับฉันเลย ว่าแต่คุณจะไปไหน
这是要去哪儿？
คุณจะไปไหน โอ้ บริษัทเพิ่งแจ้งให้ประชุมด่วน จะสายแล้ว ไว้ค่อยคุยกันวันหลัง คุณใหญ่ เดี๋ยวจะติดต่อคุณนะ บ๊ายบาย คุณกู นี่คือห้องหมายเลข1ของลงหวาน พื้นที่รวม 1,600 ตารางเมตร ในหยานตูถือว่าเป็นสุดยอดหรู ฉันคือผู้ดูแลส่วนตัวของคุณลีเมอร์ หากคุณมีคำสั่งใดๆ เรียกฉันได้ตลอดเวลานะ ได้ฉันรู้แล้ว เธอไปทำงานก่อนเถอะ ถ้ามีเรื่องจะเรียกเธอ ไม่ผิดหวังเลยที่เป็นของดีที่ระบบจัดมา ถ้าเปรียบกับบ้านเก่าของฉัน นี่มันต่างกันราวฟ้ากับดิน นี่แหละเรียกว่าชีวิตจริงๆ คุณกูนายมีเวลาว่างคืนนี้ไหม มาทานข้าวด้วยกันเถอะ คุณจางผู้ประกาศเปิดปากพูด จะยุ่งแค่ไหนก็ต้องมีเวลานะ งั้นตกลงนะ คืนนี้7 โมง ร้านอาหารบูนการี ไม่เจอกันไม่เลิก โอเคเจอกันตอนนั้น เสี่ยวอวีโชคดีจัง ไม่คิดว่าจะเจอเธอที่นี่ ดูเหมือนว่าเราจะมีโชคชะตาจริงๆ เสี่ยวชิวทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ ฉันกำลังรอคนอยู่ ถ้าไม่มีอะไรก็เชิญตามสบาย เสี่ยวอวี อย่าทำตัวห่างเหินแบบนี้ เราเคยร่วมงานกันมาบ้าง อีกอย่าง ฉันได้ยินมานะ บริษัทของพวกคุณสถานการณ์ไม่ค่อยดี คงจะทนไม่ไหวแล้วใช่ไหม ถ้าเธออยากเปลี่ยนงาน ฉันรู้จักเจ้าของบริษัทใหญ่หลายแห่ง จะช่วยแนะนำให้ ขอบคุณคุณเสี่ยวสำหรับความปรารถนาดี เรื่องของฉันไม่ต้องให้คุณเป็นห่วงแล้ว สวัสดีจ้าเสี่ยวอวี ฉันทำแบบนี้เพราะหวังดีต่อเธอนะ อีกอย่าง ฉันมีความรู้สึกต่อเธออยู่บ้าง เธอก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้ใช่ไหม ที่รัก ในที่สุดเธอก็มาถึง ทำให้ฉันรอนานมากเลยนะ ที่รัก
亲爱的，你可算来了，让我等了好久。
ในที่สุดเธอก็มาถึง ทำให้ฉันรอนานมากเลยนะ ขอโทษนะที่รัก เมื่อกี้ติดรถติดนิดหน่อย ทำให้เธอรอนาน เซียวอวี ฉันยังไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วเหรอ ทำไมไม่แนะนำให้รู้จักล่ะ นี่คือแฟนของฉันกูหยวน
这就是我男朋友顾远，
เขาชื่อเสี่ยวชิว
还有小丑。
อ๋อเป็นพี่น้องตัวตลกนี่เอง ยินดีที่ได้รู้จัก ขอโทษนะ ฉันพูดมีสำเนียงนิดหน่อย พี่น้องตัวตลกคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้าเสี่ยวอวีคนที่เธอรอมาแล้ว งั้นฉันจะไม่รบกวนแล้ว แต่สิ่งที่ฉันพูดกับเธอเมื่อกี้ เสี่ยวอวีเธอต้องคิดให้ดีนะ เธออย่าเข้าใจผิดนะ
你可别误会，我只是被他骚扰的受不了了，
ฉันแค่ทนไม่ไหวกับการถูกรบกวนจากเขา ดึงเธอมาเป็นโล่กันกระสุน
把你叫来金牌。
อีกอย่าง
再说了，谁让你迟到那么久？
ใครให้เธอมาสายขนาดนี้ล่ะ
咱们两个现在算是扯平了。
ตอนนี้เราสองคนถือว่าคืนดีกันแล้ว ใช่เป็นความผิดของฉัน ให้ซังดาโฮสรอฉันนานขนาดนี้ แต่เมื่อกี้เขาพูดอะไร ให้คุณคิดให้ดี มีเรื่องอะไรหรือเปล่า มีเรื่องอะไรหรือเปล่าฉันจะไม่เป็น host อีกต่อไปแล้ว บริษัทของเราขาดทุน
亏损，连我们工资都发不出来。
แม้แต่เงินเดือนของเรายังจ่ายไม่ได้ เจ้านายของเรากำลังเตรียมที่จะขายบริษัท
我们老板准备将公司打包，
ขายแล้ว ฉันน่าจะตกงานแล้ว
要失业了。
แล้วคุณรู้ไหมว่าจะขายเท่าไหร่ ทำไม
怎么？
คุณคงไม่คิดจะบอกฉันหรอกนะ
你该不会是想告诉我你打算接手吧？
คุณตั้งใจจะรับช่วงต่อใช่ไหมแค่ราคาเหมาะสม ฉันตั้งใจจะลองดู ไม่ได้
行，
ตอนนี้ราคาซื้อบริษัทเรานั้น
现在收购我们公司的价确实不高，
จริงๆแล้วไม่สูงแค่ 1 ล้าน
才100 万。
แต่ตอนนี้บริษัทเป็นแค่ขยะ
公司现在就是个烂摊子，
ถ้าคุณรับช่วงต่อแน่นอนว่าจะเจอปัญหา
你接手了肯定会砸手的。
ตอนนี้ฉันมีระบบอัปเกรดทุกอย่าง จริงๆแล้วสามารถควบคุมบริษัทนี้ได้ อย่าพูดถึงปัญหาเลย อาจจะบินขึ้นได้ทันทีเลย คุณสบายใจได้เลยซิ่วอวี ฉันเมื่อมีแผนนี้ ก็จะไม่ทำธุรกิจขาดทุน อย่าลืม ฉันเป็นนักลงทุนโดยเฉพาะ กูหยวน
远，
คุณตั้งใจจะซื้อบริษัทเราหรือเปล่า
你打算买下我公司是不是因为我？
มันใช่เพราะฉันหรือเปล่า จริงๆไม่จำเป็นต้องแบบนี้
不用这样的，我就算跳槽到其他公司也能找到工作的。
ถึงฉันจะย้ายไปทำงานที่บริษัทอื่น ฉันก็ยังสามารถหางานได้ ถึงฉันจะย้ายไปทำงานที่บริษัทอื่น
跳槽到其他公司也能找到工作。
ฉันก็ยังสามารถหางานได้ รอให้ฉันซื้อบริษัทเสร็จก่อน เธอก็ไม่ต้องทำงานเป็นผู้ประกาศอีกต่อไป ฉันจำได้ว่าเธอเคยบอกฉันมาก่อน เธออยากเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง บริหารจัดการบริษัทหนึ่ง
嗯，
ตอนนั้นทั้งบริษัทก็จะให้เธอเป็นคนบริหาร แต่
可是
ตอนนี้บริษัทชัดเจนว่า
公司现在明显就是个打
มันเป็นหลุมใหญ่ ฉันจะทำอย่างไรให้มองดูเฉยๆ
眼睁睁的看着他往里面跳呢。
ดูเธอกระโดดลงไปในนั้น ผ่านไปหลายปีแล้ว ไม่คิดเลยว่าน้องฝนจะยังใจดีขนาดนี้ อุ้ยน้องฝนไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเธอคิดชัดเจนแล้ว
既然你想清楚了，
งั้นพรุ่งนี้ฉันจะพาเธอ
那我明天就带你去公司见我老板。
ไปที่บริษัทเพื่อพบเจ้านายของฉัน คุณหลีคุณกูมาถึงแล้ว
李总，顾先生到了。
สวัสดีครับคุณกู ผมเป็นเจ้าของสื่อเดือนใหม่ เรียกผมว่าอาลีก็ได้ เชิญนั่งครับ งั้นฉันขอออกไปก่อนนะ คุณหลี คงจะทราบแล้วว่าน้องฝนได้บอกฉัน เรื่องที่มาที่นี่ในวันนี้ให้คุณทราบแล้ว ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้ว วันนี้เซ็นสัญญาเสร็จแล้ว เงินที่ตกลงกันไว้ ฉันจะได้ครบทุกบาท จะโอนเข้าบัญชีคุณทันที คุณกูเป็นคนที่พูดจาชัดเจนจริงๆ สัญญาทั้งหมดอยู่ที่นี่ แต่ยังไงก็ต้องบอกคุณกูสักหน่อย บริษัทของฉันขายในราคาต่ำ มีเงื่อนไขนะ หลังจากที่คุณเข้ามาดูแล ต้องจ่ายเงินเดือนที่พนักงานเคยได้รับ ให้ครบทุกบาท นี่ไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆเลยนะ นี่ไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆ เรื่องนี้คุณหลี่สบายใจได้ เดือนใหม่สื่อสารเพียงแค่โอนมาเป็นชื่อของฉัน เรื่องแรกคือการจ่ายเงินเดือนให้ทุกคนครบ คุณกูมีตัวเลขอยู่แล้ว
先生记忆有数。
ถ้างั้นก็เซ็นสัญญานี้ เดือนใหม่สื่อสารจะเป็นของคุณในอนาคต งั้นฉันจะไม่รบกวนคุณกูแล้ว วุ่นวายมานานขนาดนี้ ในที่สุดก็ได้บริษัทนี้มาแล้ว ระบบอัปเกรดบริษัทเดือนใหม่สื่อสาร ขอแสดงความยินดีเจ้าของวันนี้อัปเกรดสำเร็จ หลังจากอัปเกรดได้รับหุ้น 100% ของบริษัทวันวันสื่อสาร และเงินทุนหมุนเวียนของบริษัท 50,000 ล้าน กลายเป็นบริษัทวันวันสื่อสารได้อย่างไร นี่คือบริษัทที่มีมูลค่าตลาดพันล้านเลยนะ บริษัทที่ติดอันดับ 100 นี่ฉันไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหม เงิน 50,000 ล้านนี้เข้าบัญชีแล้ว ไม่ใช่ความฝัน มันเป็นเรื่องจริง ระบบนี้ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ มันเป็นเรื่องจริง ระบบนี้ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ กู้หยวน พนักงานในบริษัทเมื่อกี้ รู้ว่ามีการเปลี่ยนเจ้าของ ทุกคนตอนนี้ต่างก็โวยวาย ขอเงินเดือนของตัวเองคืน ถ้าวันนี้ไม่ให้ ถ้าพวกเขาจ่ายเงินเดือน คงจะมีคนจำนวนมากลาออก เสี่ยวอยู่ ต่อไปจะเป็นสื่อใหม่เดือน จะมอบให้คุณ ฉันเชื่อในความสามารถของคุณ เงินเดือนของพนักงาน ฉันเมื่อได้ตกลงแล้ว ก็จะทำให้ได้ ฉันจะโอนเงิน100 ล้านให้คุณก่อน ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายของบริษัท ถ้าหากไม่พอ ฉันจะโอนให้คุณอีก คุณพูดว่า100 ล้าน
是说1个亿？
100 ล้านอาจจะไม่พอใช้ แบบนี้ละกัน ฉันจะโอนให้คุณ200 ล้านก่อน เงินทุนที่เหลือ เก็บไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัท 200 ล้าน กู้หยวน คุณนี่จริงๆเป็นเจ้าของจริงๆ
是老板啊？
ฉันไม่ได้บอกไปแล้วเหรอ ฉันแค่ทำการลงทุนเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลจากการลงทุนกูหยวนคุณสบายใจได้ ตอนนี้บริษัทมีเงินทุนเพียงพอ ฉันมั่นใจ ในช่วงสัปดาห์นี้ ให้บริษัทพลิกฟื้นอย่างเต็มที่ ต่อไปนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว บริษัทมีคุณดูแลฉันสบายใจ ไม่คิดเลยว่ากูหยวนจะซื้อบริษัท จริงๆ แล้วมอบอำนาจให้ฉันทั้งหมด 200 ล้านพูดให้ก็ให้ ไม่กระพริบตาเลย เขาคงไม่ชอบฉันใช่ไหม ถ้าเขาสารภาพรักกับฉันตอนนี้ ฉันควรตอบตกลงหรือไม่ ถ้าเขาสารภาพรักกับฉันตอนนี้ ฉันควรตอบตกลงหรือไม่ เสี่ยวอวีคิดอะไรอยู่ ฉันตกลงอะฉันจะไปปลอบใจอารมณ์ของพนักงาน ทำไมถึงรู้สึกแปลกๆขึ้นมาล่ะ อุ๊ยไม่อยากคิดแล้ว ว่าไปแล้ว ฉันยังไม่มีรถที่ดูดีเลย ต้องไปที่โชว์รูมรถเพื่อเลือกสักคัน ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูมรถเทียนไห่ ไม่ผิดหวังที่เป็นโชว์รูมรถที่ใหญ่ที่สุดในหยานตู บริการที่นี่ก็ดีทีเดียว คุณครับขอถามว่าคุณต้องการซื้อรถอะไร ที่นี่ของคุณ รถที่แพงที่สุดคือคันไหน พาฉันไปดูหน่อย ได้ครับคุณโปรดตามมาที่นี่ คุณครับ นี่คือรถที่แพงที่สุดในร้านของเรา ราคาขาย10 ล้าน ทั้งหมดในหยานตูมีแค่คันนี้คันเดียว ก็แค่คันนี้ วันนี้ฉันจะไปรับรถ เงินไม่ใช่ปัญหา ครับคุณท่านรอสักครู่ เราจะจัดการให้คุณทันที คุณครับเดินช้าๆนะ คุณผู้ชายคนนี้อายุน้อยมาก ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยขนาดนี้ ที่จริงแล้วเขามาจากไหน ทำไมในหยางตูถึงไม่เคยได้ยินชื่อเขาเลย